อันนี้น้ำผุดดิเพิ่นจะออกหัวนี้เพื่อนพ่อป่าดู แต่เพิ่นเพิ่นจะดูดน้ำขึ้นไปใจบนพุ่นนะ น้ำจะล้น เพิ่นเอาไว้ใจในนี้นะน้ำสะอาดเพื่อนสะอาดมากเลย ล้นลงมาก็หดผักเลย เขาจะปั๊มน้ำ จะปั๊มน้ำขึ้นนี่ พอเพื่อน อันนี้หัวน้ำผุดอันนี้ลูกหลานเพื่อนจะบ่ให้ให้เล่นเพื่อนจะให้ไปเล่นต่างห่างเพื่อนเพื่อน ปานางเล่นนี่ก่อนเด้อเดี๋ยวก็ข้อถ่ายรูปกับนึงก่อน
ป่าใช่ป่าแล้วนะ
ก็ป่าอยู่ใต้ให้เพื่อนป่างามงาม ป่าอย่างพวกนี้เนาะเอ้ยโอ้ ปลาดุกก็มีค่ะเพื่อน เพื่อนมาอยู่นี่เพื่อนก็ปลอดภัยเนาะพอน้ำดู
เดินนี่อยู่กบ กลมหินป่า
เนี่ยหัวน้ำผุดทับลาวเพื่อนแต่ทางห่าง
ไม่พาลงไปทางล่างใช่ไหมทางสูง
แต่ทางห่างนี่เพิ่นจะให้เล่นใดเพื่อนลูกหลานจะเล่นใดเพิ่นก็มา อันนี้เพิ่นกันกันลวดน้ำไปเพื่อนบ่ให้เข้า เพราะว่าเข้าไปอาจจะไปเหยียบเข้าเหยียบของเพิ่นเนาะ น้ำผุดทับลาว อันนี้เขาไปไหว้เพิ่นละเขาไปไหว้ศาลเจ้าปู่ เจ้าปู่ขำ ศาลเจ้าปู่ขำค่ะ ต้นไม้ใหญ่เพื่อนอันนี้ศาลเจ้าปู่เจ้าปู่ให้มันสั้นหนึ่ง พอเสียงจักจันห้องเต็มเลยเพื่อน รัก
ห้ามฝนห้ามเลือด
อืม
น้ำเลือด
พื้นที่ พื้นที่สงวนเพื่อน
จริงๆงอนงอนรัก
อืม ห้ามเล่นน้ำผุดตั้งหัวเด็ดขาดอันนี้เพิ่นบ่ให้เล่นผ่อนอันตรายเพื่อนอีกอย่างหนึ่ง เล่นไปเล่นมาอาจจะเยียวจะย่างใส่เนาะเพอเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อน อืม เดี๋ยวเขาจะยืนท้ายก่อนอันนี้ก็มันกักบริเวณละเพื่อนเอาไม้คว้านแล้วก็เอา เอาลวดหนามใส่ สมัยเขาเป็นเด็กน้อยเพื่อนสมัยเขาเป็นเด็กน้อยเนาะเอ้ยเขาเล่นตรงพุ่นใดเนาะ
ให้เด็กนะอันนี้เข้ามากันไว้เด็กนะเขาจะไม่เล่น
อันนี้เขากันไว้เพราะว่ามันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อน เขาก็จะให้ลูกให้หลานไปเล่นต่างห่างพุ่น มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ละอ่อนบางทีเล่นไปเล่นมาอาจจะเยียวย่างกระไดเนาะเอ้ยเนาะ เพราะมันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ร่มรื่นเพื่อน
แต่ก่อนไม่พอเล่นอยู่วันนี้มันเอามาลงเล่นนำทีเนี้ย
อันนี้ เอาเนี่ยก่อน
เอามา
<laughs>
เอามาอาบน้ำนำคนก็ดูบ่ให้ลง
โอ้เอามาลงไปอาบน้ำ
เออ
เอา
ทั้งมาเป็นขนสะเอาแชมพูสระให้มาอยู่ในน้ำ
โอ้
คนก็เลย
บ่ได้เพื่อนก็เลยกักบริเวณเนาะ
อืมแต่ก่อนนะ
เหตุผลถึงว่ามันเป็นที่มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อน
อืม
เพราะว่าเพื่อนปกปักรักษาหมู่บ้านเฮาเนี่ยไล่หมู่บ้านเนาะเอ้ยเนาะอำเภอคอนสารนี่มันหมดเลยเนาะ
คนเข้าบ่ฮู้เด้เขาเอามาลงเล่นน้ำก็อาบน้ำนั่นผม
บ่ เออ เนี่ยลมลื่นดีเพื่อน
พ่อก็เร็วตั้งไว้เป็น
อันนี้ศาลเจ้าปู่เฮาเฮาไปไหว้เพิ่นละขอพรเพิ่นละ อันนี้ศาลปู่ ปู่หมื่นตื้อ มาช่วงเทศกาลนี้คนจะแน่นเพื่อนแน่นจนเดินบ่ได้เลย อันนี้เพิ่นก็มาปูสาดปูเสื่อกัน ป้าเอ้ยค่ะไปเดินพ่อปะ อันนี้ซุ้มเดี๋ยวเราจะถ่ายไล่ๆจุดเพื่อน พอน้ำใสมากเลยเพื่อน ทำเป็นที่ท่องเที่ยวกันเนี่ย เขากักบริเวณนะเขาให้เล่นได้แต่พอ ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่เล่นได้เพื่อนน้ำใส น้ำสะอาดมากเลย ทั้งห้ามทั้งหัว น้ำจะออกหูมาเลยเพื่อน อืม สะอาดน้ำ ปลาก็ชอบอยู่กับน้ำเขาได้เสียงน้ำเขามีความสุขนะเพื่อน น้ำผุดทับเราพอต้นไม้ด้วยเพื่อน ต้นไม้ใหญ่มากเลย คนพาลูกพาหลานมากันวันหยุด เขาก็มาเที่ยวกัน เพื่อนทำที่เที่ยวทำที่เดินเพื่อน เขาก็ทำที่เดินให้สะดวกสบายอยู่
ไปถ่ายรูปไป
เพื่อนมีคนทำความสะอาดเพื่อน มีตา มียังทำความสะอาดกัน
เนี่ยเราเล่นตรงเนี้ยเนาะ เพราะว่ามันเป็นหัวน้ำใช่ไหมตรงเนี้ย
เขาให้เล่นแต่ข้างล่างเจ้าที่ไม้กันท่าน
โอ้เนี่ยจากนี่ลงมาพี่จ้ะ
เจ้าลงมาได้ตรงนั้นก็เล่นได้ที่กันนั้นก็เอาลวดหนาม
โอ้
อุ้ยเดี๋ยว
ใส่
อัน
ถามป้าว่าเมื่อก่อนเขาเขาไปเล่นได้เพิ่นว่ามันเขตเขตที่มันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเนาะ
เดี๋ยว
โอ้เพราะว่าน้ำพูดมาจากข้างมันบอก
บางเที เออ
เดี๋ยวนะ อันตรงนี้ลึกมากอะ
บางเที เพิ่นละอ่อนเนาะ
ตรงนี้ลึกมาก
ป้าทองว่าบางทีเพิ่นก็เล่นกันแบบมันเนี่ยเพิ่นก็เลยกักบริเวณให้ทางนั้นก็เป็นที่ของเพิ่น
ตรงตรงนี้โคตรลึกอะ
เออไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้หรอกต้องคนโต
เล่น เล่นได้อยู่เนี่ยแต่เด็กเล็กนะไม่ได้น้ำแรงอยู่นะ
นู่นเราต้องมาเล่นตรงนู้นน่ะของ
อ๋ออ๋อไอ้ที่ไอ้ปกป้องบอกว่า
ที่ท่องเที่ยวหลายเพื่อนข้างบนนั้นเป็นที่จอดรถเพื่อน
แดงจอดรถ
ข้างบนนั้นจอดได้หมดนะป้าทองว่าแต่ก็มันจะเป็นตีเขาเขาครับเวลาเมษา
อืม
ก็ได้ไล่บ้านด้วยเนาะ
อืม